ของไม่อย่างมารอก็ได้นะ
พายสับปะรด
อืม อะไรนะไข่สับปะรด
feel นั้นเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ